สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง CV League ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 ประเด็นที่หลายคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของก็เรียกว่าคาใจหรืออาจจะมีอะไรที่พูดถึงนะครับ เรื่องแรกเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องจะต้องเล่นU21หญิงชิงแชมป์โลกในช่วงที่ใกล้ๆนี้ หลายคนก็อาจจะแบบว่างงเอ๊ะ ตกลงเนี่ยเฟิร์นถ้าเรียกมาจะมีผลกระทบหรือเปล่า ก็คือถ้าเอามาเล่น CV League ในการแข่งขันเนี่ยที่โคราชเนี่ยจะมีผลกระทบกับ U21 หญิงทีมชาติไทยหรือไม่ เพราะหลายคนก็กลัวว่าเดี๋ยวทีมเวิร์กของ U21 จะไม่เข้ากัน คือวริศรานี่อาจจะเป็นไพ่ลับก็ได้ในการแข่งขัน CV League เพราะว่าน้องเนี่ยทำได้ดีและก็มาแรงมากๆ แน่นอนว่า ทางเวียดนามเนี่ยก็คงได้เห็นฟอร์มของเฟิร์นบ้าง น้องเนี่ยก็ไปเล่นในวอลเลย์บอลลีกเวียดนาม เล่นกับทางเดนวีโพสต์แบงค์ไปสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของเฟิร์นในการเล่น CV League นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมเหมือนกัน เพราะว่าน้องนี่มีความเสถียรในการเล่นมากๆ แม้กระทั่งใน VNL เนี่ยเปอร์เซ็นต์การตบของน้องอาจจะมีบางนัดที่ดู drop ไป แต่ว่าการรับเสิร์ฟของน้องดี แล้วก็ช่วยในเกมรับ อย่างดีเยี่ยม ดังนั้นถ้าสมมติว่าในหัวเสาที่เรา เนี่ยเอาไปก็คือในรายชื่อเนี่ยมี 4 คน ถ้าเกิดว่า เพียวเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ลงก่อนเพียวกับออมสินหรืออาจจะเป็นเพียวกับเฟิร์นถ้าสมมติเพียวเล่นไม่ออกหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีคนที่ลงมาแทนจะมาเล่นได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นเฟิร์นที่ฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีการถกเถียงก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเฟิร์นอาจจะหลุด CV League อาจจะหลุด CV League นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่น U21 ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีความเป็นห่วงไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับว่าอ้าวถ้าแบบนี้ เอาเฟิร์นมาแข่งใน CV League เนี่ยจะมีผลกระทบกับการซ้อมหรือว่าอะไรหรือเปล่า ดังนั้นเราจะย้อนฟังคำสัมภาษณ์ก็คือทางโค้ชออเนี่ยบอกว่าจะเอา 25 คนมาทั้งหมดเลย ก็แสดงเห็นนะครับว่าน่าจะไม่มีปัญหา น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของทีมเวิร์กหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่า นักกีฬาในรุ่น U21 แล้วก็นักกีฬาชุดใหญ่เนี่ยก็จะซ้อมกันหมดเลยครับ ส่วน U19 ก็มีกลับไปรับใช้โรงเรียน <laughs> ช่วงนี้มีแข่งวอลเลย์บอล7สีด้วยนะครับ ก็คือหมดหน้าที่ของ U21 U19 แล้ว แต่ว่า U19 ที่ต้องเล่น U21 ด้วยเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องกลับมา เพราะว่าจะมีบางส่วนผมเชื่อว่านะครับมีบางส่วนของ U19 ที่กลับไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาใหม่ก็ไม่แน่เหมือนกันส่วน บางคนที่ไม่มีหน้าที่ให้กับทางต้นสังกัดโรงเรียนเนี่ยก็เดี๋ยว อาจจะก็คืออยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในทีมที่มาโคราชแล้วก็จะมาซ้อมกัน ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยที่เห็นตอนที่ยืนรวมทีมกันนะก็ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบ แล้วก็ ทางเฟิร์นแน่นอนว่าในการแข่งขันU21หญิงชิงแชมป์โลกก็เป็นกำลังสำคัญแหละ ซึ่งถ้าเอาตามนี้เลยเฟิร์นมีรายชื่อสนามแรกแล้ว แต่ว่าสนาม2เนี่ยไม่มีแน่ๆ การแข่งขันU21หญิงชิงแชมป์โลกจะแข่งวันที่ 7-17 ซึ่งสนามที่2เนี่ยที่เวียดนามจะแข่งกันวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ดังนั้นนะครับคือหลายคนมองว่าถ้าจะมองการไกลเนี่ยอยากให้เฟิร์นไปแข่งในรุ่น U21 ซึ่งน่าจะมีความเป็นไปได้ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าเกิดโค้ชออสอยากให้เฟิร์นอยู่ต่อ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เห็นน้อง แต่จริงๆก็อย่างที่เห็นนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นกำลังสำคัญแน่ๆ ซึ่งถ้าตามคาดการณ์หลายคนเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเฟิร์นน่าจะได้เล่น CV League สนามเดียว หากเรามาลองเช็คเรตติ้งหรือเช็คความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเกี่ยวกับทางตัวน้องเฟิร์นวริศราเนี่ยถือว่าน้องค่อนข้างได้รับความชื่นชมเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยอาจจะยังเด็ก แต่ว่าโอ้โหน้องพิสูจน์ตัวเองจริง เรื่องของการรับเสิร์ฟในบางนัดเนี่ยทำได้สูงของใน VNL นะครับ 20% 24 25 อะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะบางนัดถึง 30% เลย ก็แต่ว่าอาจจะมีแกว่งบ้างด้วยความที่น้องยังเด็ก แต่เกมรุกของน้องเนี่ยน้องเล่นได้ตามระบบนะครับ มีการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วเข้าบอลสูตรก็คือเข้าบอลสูตรดี แล้วก็ บอลของเราเนี่ยเป็นบอลที่เซตต่ำแล้วก็ speed ไวน้องก็สามารถเข้าได้ทันด้วย ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับ แต่แน่นอนอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนก็คืออยากก็คือมีการพูดถึงนะครับ แล้วก็อยากจะให้คนคนนี้ติดเหลือเกินก็คือน้องดาวกติกาแก้วพิน เชื่อว่าน้องเนี่ยมีโอกาสแน่นอน ก็ด้วยความที่เป็นสำรอง VNL นะครับเป็นสำรองของชุดใหญ่ดังนั้น อาจจะสลับหน้าสลับตากับดาวรุ่ง ตอนนี้ก็ให้โอกาสดาวรุ่งไปก่อน แต่ว่าในชุดที่ 2 ที่จะไปเวียดนามนะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นบ้าง อย่างเฟิร์นเนี่ยถ้าสมมติเอาตามที่ผมคาดการเลย ถ้าเฟิร์นหลุดเนี่ยดาวน่าจะมาแทนแล้วดาวเนี่ยน่าจะสู้กับนักกีฬาทางฝั่งเวียดนามได้แน่ เพราะว่าน้องตบทลายบล็อกเก่ง เพียงแต่ว่าโดยตำแหน่งหัวเสาเนี่ย ถ้ามีการหมุนก็จะได้เจอตัวเซต หรืออาจจะเจอทางของตัวบิ๊กเตียน เพราะบิ๊กเตียนเนี่ยจะอยู่บีหลัง ถ้าเอาการหมุนหรืออะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่าดาวเนี่ยโค้ชออสอาจจะให้หมุนเจอตัวเซตก็ได้ แล้วก็ ทางเพียวหรือหัวเสาอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเจอบิ๊กเตียน แต่ว่าขึ้นอยู่กับแท็กติกนะครับ หรืออาจจะ ทางเพียวหมุนเจอตัวเซตแล้วก็เอาดาวเนี่ยหมุนเจอบิ๊กเตียน ซึ่งดาวเป็นคนตีฉลาดตีเก่งอยู่แล้ว ต้องดูนะครับว่ายังไง ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรสามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ